อ้าว มีช็อตเด็ดให้ดูแล้วครับผม แหมแคนเตอร์น้อยแม่จมมิดล้อเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มอีสานใต้ครับ ยังอยู่กับทีมงานว.วุฒิพงษ์ครับ จมมิดเลยปะตา จมมิดเลย ดินค่อนข้างน่วมครับนี่ เจ้าแมวยักษ์ขุดอยู่ทางนั้นครับ ดินอ่อนครับดินอ่อน มาดูคันนี้กันก่อนครับเดี๋ยวเอาเจ้าแมวยักษ์มาดันกัน มาดูครับ คันนี้ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหม ไม่ ไปได้ครับ สบาย อันนี้ไม่มีสโลว์ป่ะ อ๋อคันนี้ไม่มีสโลว์นะครับ คันนี้นี่มีสโลว์ครับ มาดู เจ้ายักษ์ แมวยักษ์ครับแมวยักษ์ แหมมาถึงนี่ได้ช็อตเด็ดเลยครับ ไม่ขนามือเจ้ายักษ์ครับ ดูเจ้ายักษ์ทำทาง เนี่ยมันทางคือทางค่อนข้างที่จะ มันอ่อนนะครับอยู่บ๊อบนะครับ เจ้ายักษ์ทำไมน่าจะ เปิดทางใหม่ครับ วันนี้มีรถร่วม4คันครับเนี่ยคันแดง คันแดงคันแดงมาแล้ว ขับโดยเสียเจครับ เมื่อกี้ก็มาไม่ทันครับเจ้า เขียวก็ติดไปแล้วครับติดที่เดิมครับติดตรงนี้เลย เจ้าเขียวเราก็ติดตรงนี้ครับ มา เจ้าเขียวมาแล้วครับเจ้าเขียวมาแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนครับ ตัดผมสั้นมาด้วยแหมร้อนหัวมากเลย มาดูกันต่อครับ ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยนะ จะใส่หมวกกันน็อก วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ จะใส่หมวกกันน็อกก็กระไรอยู่ อ่ะดูมุมนี้ครับ ดูมุมนี้กัน ค่อนข้างไกลหน่อยนะครับพอดีอากาศร้อนๆครับ เมื่อเช้านี้ได้ข่าวว่าเจ้าสหพงษ์นี้ยางหน้าแตกครับ แต่ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วครับ วันนี้ทีมงานวิ่งกัน4คันครับ ทีมงาน ว.วุฒิพงษ์ จะเอาให้เสร็จทั้งแปลงนี้เลยครับ เจ้าของดินบอกอยากลอกหน้าดินให้หมดเลย น่าจะ อีกตักหนึ่งครับ อีกตักหนึ่ง เต็มแล้วครับไปมาดู เจ้าสหพงษ์ว่าจะติดไหม จะได้ช็อตเด็ดไหมฮะ ไหวไหมไม่อ๋อ สบายสบายครับ รอดไหมรอดไหม รอดครับผม อันโอ้เกือบอยู่ครับ มาดูน้องเขียวกันบ้างครับ งานนี้นี่เสียโยครับเสียโย นี่น่าจะเป็นงานเที่ยวครับ เต็มแล้วครับ มาดูเจ้าเขียว เจ้าเขียวกันว่าจะไหวไหม GO 8C 210 สบายสบายครับ เอาไหม เอาเขาไม่อยู่จริงๆครับคันนี้นี่ เฟืองท้ายได้เลยครับ วิ่งหนืดๆสบาย ครับ เดี๋ยวรอชมกันต่อไปครับ มาดูต่อครับ TFR คันนี้ก็ไม่แน่ใจครับว่ากี่แรงครับ น่าจะ 120 ครับ เต็มแล้วครับ ไป มาดูการออกตัวครับ TFR จะรอดไหม จะอยู่หรือจะไป อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ก็เอาไม่อยู่จริงๆ เอาพี่เขาไม่อยู่จริงๆครับ คันนี้นี่ มาดูเจ้าสหพงษ์กันต่อครับ ก็เรียกใช้บริการทีมงานได้ครับ เฮียโจ้ ว.วุฒิพงษ์ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อให้ในช่องรายละเอียดครับ ลอกนาขุดสระถมที่ ปรับเคลียร์พื้นที่ ติดต่อหาเฮียโจ้ได้เลยครับ บริการทุกระดับประทับใจ เต็มแล้วครับ มาชมกันต่อ นี่ครับโดยเสี่ยเจครับ คันแรงประจำทีมงานครับ โอ้โห เอาพี่เขาไม่ลงครับ แรงจริงๆ นะ มาดู เจ้าแคนเตอร์กันครับ รอบนี้นี่จะ ไหวอีกไหม ตาเหยียบเลยเหยียบเหยียบ อยู่ไหมอยู่ไหม เหยียบเลยตาเหยียบเหยียบ เอ้ ฉลุยครับคันนี้ไม่ เกือบอยู่ครับ นี่มาดูน้องเขียวกันบ้างครับ วิ่งค่อนข้างไกลครับไปกลับ ก็ประมาณเกือบ7 โลกว่าครับ วันนี้ทีมงานวิ่งอยู่4 คันครับ ไหนอ่ะโดนอะไรเนาะ น่าจะเที่ยวละ 250 ครับ ไม่แน่ใจรวมดันด้วยหรือเปล่า เต็มไวเหลือเกินครับ นี่ใส่แป๊บเดียวเองครับนี่ ไปได้ครับไป อาจารย์ฮิงบอกให้ไป เสี่ยโยทำอะไรอยู่น้อ อ๋อ ใส่อีกตักนะ สงสัยใส่อีกตักนะ ไป สบายสบายครับคันนี้ เดี๋ยวปิดคลิปกับน้องเขียวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องรถดั้มอีสานใต้ด้วยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับ ฝากไว้ ฝากทีมงานไว้ด้วยครับ ทีมงาน ว.วุฒิพงษ์ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณครับ